เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าวิธีการเย็บซิปซ่อนมีวิธีการอย่างไร หากสงสัยวันนี้รายการ 36 ชลบุรี ที่นี่เรียนออนไลน์ มีวิธีการง่ายๆมาฝากกันค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยอุปกรณ์ที่จะใช้มีดังนี้ นำชิ้นงานมาเย็บต่อตะเข็บ โดยเว้นช่องสำหรับติดซิปไว้ค่ะ กลับด้านผ้ากดรอยแนวใส่ซิปออกด้านนอก นำชอล์กมาขีดเพื่อกำหนดจุดในการเย็บ เปลี่ยนตีนผีสำหรับเย็บซิปซ่อน วางซิปลงบนชิ้นงาน โดยให้ตัวขอบซิปอยู่ตรงเส้นที่ขีดไว้นะคะ จากนั้นเย็บตามรอยซิปไปตลอดแนว ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานเย็บซิปซ่อนก็กลายเป็นเรื่องง่ายๆแล้วล่ะค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ